ภายในงานก็มีบรรยากาศการเวิร์กช็อปนะครับ การวาดแบบ Doodle Art ให้สำหรับผู้ที่สนใจ ได้มาทดลองเวิร์กช็อปดู สวัสดีครับ ผมจอม ดับเบิลยู เจ โอ เอ็ม วันนี้ เราจะพาไปดูนิทรรศการศิลปะ ที่มีศิลปินเป็นเด็ก เท่าที่ผมทราบมานะครับ เด็ก ที่เป็นเจ้าของผลงานเนี่ยอายุน้อยที่สุดเพียง ห้า ขวบ ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นผม ห้า ขวบเนี่ยผมก็ยังคงแบบทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับ นี่เรากำลังเดินทางไปดูผลงานเด็กๆกัน นิทรรศการครั้งนี้มีชื่อว่า Future Shape Doodle Art Exhibition จัดขึ้นที่ โมค่ามิวเซียม พิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยไทย ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ภายในงานก็มีบรรยากาศการเวิร์กช็อปนะครับ การวาดแบบ Doodle Art ให้สำหรับผู้ที่สนใจ ได้มาทดลองเวิร์กช็อปดู ครึกครื้นนะบรรยากาศดูอบอุ่นเป็นครอบครัวดี บรรยากาศครอบครัว ในวันหยุดวันอาทิตย์นะครับ นี่นะครับก็คือบรรยากาศภายในงานของนิทรรศการนี้นะครับ ศิลปะแนว Doodle Art คือเทคนิคหนึ่งหรือรูปแบบหนึ่งในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ โดยการวาดเส้น ให้ต่อเนื่องกันจนเกิดเป็นรูปภาพรูปหนึ่งขึ้นมา ส่วนเนื้อหาหรือแนวคิดเนี่ยก็อยู่ขึ้นแล้วแต่ศิลปินจะเป็นผู้จินตนาการขึ้นมา อย่างเช่นผลงานชิ้นนี้ของน้องกาโม่นะครับ ชื่อผลงานว่า Outside In นะครับ เป็นเทคนิค การเขียนปากกาลงบนพาสวูดนะครับ on plaswood อันนี้ก็เป็นพอมันเป็นเรื่องของการแสดงงาน เขาก็จะมีจอภาพขึ้นมา เพื่อให้การแสดงงานเนี่ยน่าสนใจขึ้น อันนี้เป็น process หรือการทำงานของน้องกาโม่นะครับ ของผลงานชิ้นนี้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการวาดของน้องเขา
Display
เป็น display ภาพประกอบ
ว่า display นี้ใหม่
คือพอมันมีจอวิดีโอมันจะเห็นขั้นตอนการทำงานว่าน้องก็ทำยังไงก่อนจะมาเป็นตัวผลงานชิ้นนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกัน นี่ เหมือนอยู่ในจินตนาการของน้องกาโม่ น้องกาโม่เป็นผู้สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ นี่มีเป็นภาพแบบวิดีโอประกอบ เป็นภาพเคลื่อนไหว นี่อันนี้ก็จะเป็นผลงานของน้องที่วาดลงบนแคนวาสเนี่ยมีลายเซ็นอยู่นะครับ ใส่กรอบพร้อมเลยอ่า
ขอขอดูเสื้อพิธีกรหน่อยค่ะ
ได้ครับ นี่นี่สไตล์สไตล์ Doodle Art เหมือนกันศิลปินชื่ออิงจู
ดูด้วยอ่ะ
แลนดอฟ แลนดอฟอิงจูรับวันหยุดวันอาทิตย์นี้นะครับ ใครที่ไม่รู้จะไปไหนนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ในการที่จะพาครอบครัวมาเที่ยวนะ ไม่อยากให้ลูกหลานติดเกมติดโทรศัพท์นะครับ ก็มาเที่ยวที่นี่ได้มีเวิร์กช็อปวาดรูปเพื่อให้เกิดสมาธิสร้างสมาธินะครับ จากการวาดภาพด้วยการใช้ศิลปะเป็นตัวช่วยนะครับนี่ก็เป็นงาน Doodle Art อีกแบบหนึ่งที่เริ่มละเอียดขึ้นนะ เพื่อนๆลองดูความละเอียด เหมือนงานคนโตเลยแบบเริ่มแบบมีการใช้ปากกาเส้นเล็กขึ้นนะครับ เริ่มมีการเขียนให้มันติดกันมากขึ้น จนเกิดความละเอียดของผลงาน ชื่อผลงานเจ้าของงานก่อนชื่อน้องตินตินนะนี่ Future Shape Bangkok in the Future นะครับ สวยสวยงานเหมือนคนโตเลยอ่าอายุเขาอยู่สิบขวบกับหกขวบ
นี่ไงมีอายุมีอายุบอก น่าจะ
อืมน่าจะเป็นพี่น้องอ่ะทำด้วยกัน เป็นพี่น้องทำด้วยกัน สวยสวยครับ เหมือนด้านคนโตเลย ละเอียดมาก นอกจากเขียนบนเฟรมแคนวาสที่เป็นพื้นที่เรียบแล้วเนี่ย น้องๆก็ยังเลือกที่ไปเขียนบนหุ่นตุ๊กตานะครับ หรือตัวการ์ตูนที่น้องเขาดีไซน์ขึ้นมา
น่าจะเขียนยากเนาะ
ครับ นี่นี่มีลายเซ็นด้วย number one เห็นไหมน้องวันที่เท่าไหร่นะครับสวยที่เป็นสีก็สวย
มีความ
นี่ก็เป็นผลงานของน้องอาร์ตี้นะครับ อายุ สิบสาม ปี อันนี้ก็อันที่แล้วว่าโหดแล้วอันนี้คือแบบโหดกว่าเดิมอีก เริ่มมีการใช้ปากกาที่เส้นเล็กมาก ลักษณะปากกาที่ใช้ในการทำงานน่าจะเป็นเขาเรียกปากกาปิกมานะครับ เส้นเล็กๆทำให้เกิดเส้นเล็กๆ ตัวการ์ตูน character ที่วาดก็มีความเป็นจินตนาการค่อนข้างสูงเหมือน monster อ่าเป็น monster ครับ carnival เป็นเทศกาลของตัวสัตว์ประหลาด monster นะครับ เนี่ยดูการทำงานเหมือนคนโตแบบเด็กอายุเยอะๆเลยนะครับ มีการถมพื้นที่ดำนะครับ เพื่อให้ตัว character ของเขามันเด่นขึ้น ก็ตัวนี้ก็สวยงานนี้เป็น
จอมชีวิต
ปลาหมึกนี่นี่ดูข้างบนใหญ่มากนะตัดมาปุ๊บนี่ตัวนี้ชิ้นนี้ก็มันเขาเรียกว่ามันมีความสนุกสนานอะมันดูสนุกมีการเคลื่อนไหวดีครับ มันดี
ว่าในหัว
นี่คนนี้ น้องคนนี้เลย น้องมีฝัน น่าจะเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุดในนิทรรศการนี้นะครับผม อายุห้าขวบ น่ารักจังเลยขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจาก Iken Brand X Randolph นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ช่องของศิลปะที่ไม่ใช่แค่ของศิลปิน
แซนช็อกปะ